สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กระติกไม่เคยลืมแตงโม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า ที่กระทรวงยุติธรรมกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์พร้อมด้วยแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ได้ยื่นเรื่องกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดสร้างพยานหลักฐานเท็จทำให้หน่วยงานรัฐเกิดความเสียหายโดยทางด้านกระติกอิสรินเผยว่าคนบนเรือได้รับความเสียหายจากการสร้างพยานหลักฐานเท็จจึงมาขอกระทรวงยุติธรรมเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องกับการสร้างพยานหลักฐานดังกล่าวกระติกยังเผยอีกว่าเรื่องนี้ยังคงเสียใจแตงโมอยู่ในความทรงจำของเราแต่ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปเพราะตัวเองเป็นแม่ต้องดูแลครอบครัวมีการงานต้องทำท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ